รถทำงานเชิงพาณิชย์จดทะเบียนลองแลมจากวิศวะมาให้เรียบร้อย พร้อมเบิกตู้ใหม่ยางใหม่ถึงสี่เส้น จองเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอเจอกับน้องแตงนะคะ รถกระบะตอนเดียวเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแตงก็นำรถเข้าใหม่ปีใหม่ไม่หลักหมื่นนะคะ จะมานำเสนอนะคะกับรถคันนี้เลยค่ะ TOYOTA REVO ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยนะคะ ไมล์เขาแค่หลักหมื่นเองค่ะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะเอาเป็นว่าไม่เสียเวลานะคะ วันนี้นะคะน้องแตงก็จะพามาชมด้านหน้าด้านในและก็ด้านหลังของรถกันต่อเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถเข้าใหม่ หน้าโฉมใหม่นะคะ เป็นหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะคะ หน้าเขาก็จะดุๆแบบนี้เลยนะคะ ดูด้านหน้าของเขาก่อนเลยค่ะพี่ตากล้องคะสำหรับด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าเป็นช่องลมระบายอากาศได้อย่างดีเลยนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ บอกเลยว่าไม่มีรอยสนิมแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านไฟกันต่อเลยพี่ตากล้องคะอ่านี่ค่ะที่เราบอกว่าหน้าหมูป่าก็คือเขามีเขี้ยวตรงนี้เลยนะคะ เหมือนหมูป่าเลยนะคะ ส่วนไฟนะคะก็จะเป็นดวงโตๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่กิ้งมากเลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะเอาเป็นว่าเราไปชมล้อกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเขาใส่ล้อแม็กอะไรมาให้นะคะ อ่าสำหรับล้อคันนี้นะคะเขาแต่งเป็นล้อแม็ก WELD มาให้นะคะ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ และยางก็เป็นยางใหม่นะคะ บอกเลยว่าเป็นยางใหม่ดอกจุกๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับล้อคันนี้ที่เขาแต่งแม็ก WELD มาให้เพราะเป็นแม็กที่ระบายความร้อนได้อย่างดีเลยนะคะสำหรับรถบรรทุกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันต่อเลยนะคะพี่ตากล้องก่อนที่จะเข้าไปชมภายในรถกันนะคะ มาชมล้อหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะล้อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นล้อกระทะแบบนี้เลยนะคะ ยางก็จะเป็นยางใหม่ของมิชลินเลยนะคะ บอกเลยว่าเราเบิกยางใหม่ให้ใช้งานกันเลยนะคะ ดอกก็จุกๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะเราบอกได้เลยนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ เรารับประกันไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ หากลูกค้าตรวจพบนะคะ เรายินดีซื้อคืนกันเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เราก็จะตกแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายแบบนี้มาให้เลยนะคะโลโก้ Toyota REVO ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ไฟของเขานะคะก็ยังคงใหม่นะคะ ดูเลยนะคะ สภาพไฟไม่มีคราบเหลืองแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตู้นะคะ อย่างที่น้องแตงเคยบอกไว้ว่าตู้เราเบิกใหม่มาให้เลยนะคะสำหรับตู้ความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบนะคะสำหรับตู้วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตู้กันหน่อยเลยนะคะ ว่าบอกเลยว่าเป็นตู้ใหม่จริงๆนะคะ อืมนี่ค่ะ โอ้โห ด้านในนะคะก็จะแต่งไปด้วยไม้กระดานอัดนะคะ บอกเลยว่าเป็นตู้ใหม่จริง ๆนะคะ ความหอมของไม้นะคะ ก็ส่งกลิ่นออกมาบอกได้เลยว่าเป็นตู้ใหม่มากนะคะแม็กไลเนอร์ก็เป็นแม็กไลเนอร์ใหม่แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห สีดำเงาวับมากๆเลยนะคะสำหรับแม็กไลเนอร์นะคะ เรามาดูช่วงล่างกันต่อเลยนะคะ ช่วงล่างของเขาก็จะเป็นช่วงล่างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถบรรทุกรับน้ำหนักได้ถึง สองถึงสาม ตันกันเลยนะคะ เราก็ยังมีล้อสแปร์ให้นะคะ บอกเลยว่าอำนวยความสะดวกมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในของเขากันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้อ่ามาเลยค่ะพี่ตากล้องก่อนจะเข้าไปดูด้านในนะคะ น้องแตงขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ดูกันก่อนเลยนะคะสำหรับเม็ดอาร์ตนะคะ บอกเลยว่ายังเรียงตัวสวยงามมากเลยนะคะ ยังกลมอยู่เลยนะคะ ไม่มีบิดมีเบี้ยวแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะ บอกเลยว่ามีไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถด้านเรานะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อเลยนะคะ ด้านในนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่ารักษาทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยนะคะ ทุกอย่างด้านหน้าฟังก์ชันต่างๆ เอยแอร์เอยหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ manual หกเกียร์แบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่พวงมาลัยกันหน่อยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไมค์กันต่อเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะเขาใช้งานน้อยมากเลยนะคะสำหรับรถปีใหม่ไมล์หลักหมื่นนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านเบาะกันต่อเลยนะคะ รถคันนี้เบาะก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเบาะยังใหม่มากเลยนะคะ ยังเด้งเด้งอยู่เลยนะคะ ตะเข็บเอยอะไรเอยก็ไม่มีหลุดลุ่ยแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ เป็นเบาะสีดำนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากจริง ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องด้านหน้านะคะ บอกเลยว่ายังใหม่มากเลยนะคะ แผ่นเพจเอยหม้อแบตเอยบอกเลยว่ายังใหม่จริง ๆนะคะน็อตเอยอะไรเอยก็ไม่มีรอยขันแม้แต่นิดเดียวนะคะ เม็ดอาร์ตก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับแผ่นกันความร้อนนะคะ บอกเลยว่ายังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีอะไรหายไปเลยนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็ยังมีมาให้ครบทุกจุดเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ห้องเครื่องคือใหม่มากเลยนะคะ คุณลูกค้าคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้ที่น้องแตงได้นำเสนอไปกับเจ้า TOYOTA REVO สองจุดสี่ ENTRY คันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าเดือนนี้เรามากับโปรเด็ดๆต้อนรับหน้าฝนนะคะสำหรับโปรเดือนนี้จองเพียง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ช่วยผ่อนอีกหกงวดนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งหรือ สามหมื่น กิโล เรามากับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ และยังได้ขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะคะ อย่ามัวรีรอสนใจโทรเลย ศูนย์ เก้า สาม หก สาม แปด หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ เก้า สาม หก สาม แปด หนึ่ง สี่ สอง ห้า เบอร์นี้ add ไลน์หรือโทรหาน้องแตงได้เลยค่ะ บ๊ายบาย